ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้ เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้า เฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน B2 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวัน ดีทุกวัน เฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติ เฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์ เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์เราพบกันช่วงเวลากลางวันแบบนี้นะคะ ก่อนมื้ออาหารกลางวันกับ เรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ จากแขกรับเชิญ ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ในแต่ละสาขาในแต่ละด้านที่จะมา มีมุมมองนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจหลากหลายทั่วโลกให้กับเราได้ติดตามกันวันศุกร์ก็จะเป็น เรื่องราวจากท่านอาจารย์ดรสมเกียรติ อ่อนวิมลนั่นเองสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณศิริบูรณ์ครับ อาทิตย์นี้ มัน ทำลายชื่อเสียงสื่อมวลชนนะ
อ๋อจากกรณีบิ๊กโจ๊กกันเหรอคะ
ผมเห็นตำรวจเขา ให้เงิน นักข่าว10,000 บาทเขาบอกไปซื้ออาหารกินกัน
ค่ะ ไปซื้อข้าวกันกิน
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ <laughs> ตกลงมันจะพูดอย่างนี้ได้เหรอนะโอเคครับก็
ค่ะค่ะ
พูดถึงเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบในวงการตำรวจ แล้วก็มันส่งผลถึงผู้สื่อข่าวเนี่ย ผมคิดว่าบางครั้งเราต้องอธิบายยาวนะครับว่าพวกตำรวจนี่เป็นยังไง ผู้สื่อข่าวสมัยนี้มันเยอะแยะหมดแล้ว
ค่ะ
มันหลากหลายอาจจะไม่ใช่ผู้สื่อข่าวก็ได้อาจจะเป็นผู้ช่วยทำข่าวให้รับจ้างทำข่าวอะไรก็แล้วแต่
อืม
โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแต่มันมีพวกผมพวกคุณศิริบูลเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนตามโลก
ค่ะ
เขาให้ตังค์ก็ไม่เอา
ตกยุคอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
เขาให้ตังค์ก็ไม่เอา แล้วเราก็ทำข่าวของเราแล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง ข่าวที่ถูกต้องชัดเจนแล้วก็อาจจะไป ไม่ถูกใจของผู้คนที่มีอำนาจทำให้พวกเราก็ไม่มีอะไรทำ ถ้าอย่างนั้นเรารับเงินดีไหมพวกผู้มีอำนาจเราทำขายเขาแล้วเราก็อยู่ไปมั่งคั่งร่ำรวยก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยตกงาน ศิริบูลก็เลยต้อง
<laughs>
มาขายยาอมใช่ไหม
<laughs> แหมอาจารย์ก็พูด สะเทือนใจเลยนะคะอาจารย์ <laughs>
คือ นี่เป็นวิธีนำเรื่องคือว่า แต่เรื่องจริงคือว่าพวกเราเนี่ยศิริบูลผมแล้วก็พวกเราทุกคนหลายสิบคนที่ทำข่าวแล้วในที่สุดชีวิตก็ต้องเร่ร่อน เพราะมันไปไม่รอดถ้าเราไม่ปรับตัวเราทำแต่ข่าวที่แท้จริงใช่ไหมในที่สุดเราก็มีทางเลือกหลายคนไปทำสารคดีนะครับผมก็ทำก็พอมีรายได้บ้างนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณศิริบูล เก่งกับเพื่อนคือมีความเป็นนักธุรกิจแล้วก็ความยึดมั่นในความจริงและสื่อสารมวลชนทุกอย่างผสมผสานกันผมจะรอดูอนาคต <laughs> ว่ามันจะ รุ่งโรจน์รุ่งเรืองแค่ไหนนะแต่เท่าที่เริ่มต้นไม่ใช่เริ่มต้นเท่าที่สานต่อเนี่ยผมคิดว่าเป็นวิธีปรับตัวให้เข้ากับความเป็นตัวตนของเราที่ไม่ยอม ปรับเปลี่ยนไปตามกระแสทุจริตคอร์รัปชันในวงการข่าวสารและผู้มีอำนาจนั้นก็ทีมเราก็ไปทำสารคดีกันเยอะนะวันนี้ก็เลยอยากจะ เล่าให้ฟังนะคือบังเอิญในต้นเดือนหน้าเนี่ย คุณชนินทร์ชมโชติก็เป็นพวกเรานะเมื่อก่อนอยู่ด้วยกัน แล้วก็เร่ร่อนทำข่าวในสุดก็หันมาทำสารคดีเพราะว่าข่าวเนี่ยมันเอาชีวิตไม่รอดนะ
แปซิฟิก
มีรายได้ดีนะแต่ว่าถ้าไม่ปรับตัวก็เอาชีวิตไม่รอดเพราะว่าผู้มีอำนาจจะไม่ยอมให้เราทำข่าวตามที่เราเห็นว่าเป็นตามหลักวิชาการนะ
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่เท่าไหร่นะ12 ถึง 23 ตุลาคมที่ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยมันจะมีมหกรรมหนังสือระดับชาติ ครั้งที่ 28 ตามที่ผมเอาโปสเตอร์ของเขาขึ้นจอ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของภาพนี้ก็คือมันจะมีหนังสือที่สะท้อนชีวิต ของคนที่ ตกอับทางข่าวนะครับ <laughs> แล้วก็ไปทำสารคดีแล้วก็ผมคิดว่าดีมากนะดีมากก็เป็นที่พึ่งของสังคมที่ต้องการความจริงและสนุกสนานเพลิดเพลิน
ค่ะ
หนังสือที่เล่าเรื่องของพวกเราที่อยู่ด้วยกันแล้วออกไปทำสารคดีก็คือคุณชนินทร์ชมโชติ ที่จะเปิดตัวแล้วก็มอบลายเซ็นให้ถ้าทุกคนฮือฮาต้องการวันที่
ค่ะ
19 ตุลาคม ตอน 4 โมงเย็นนะฮะที่ศูนย์สิริกิติ์อันนี้เป็นงานมหกรรมหนังสือระดับชาติหนังสือชื่อโลกสลับสี นะฮะ
ค่ะ
โดยชนินทร์ชมโชติชนินทร์ชมโชติชื่อเล่นชื่อต้อมนะ จริงๆบริษัทแปซิฟิกที่โลกรู้จักในยุคต่อมาเนี่ยมันเริ่มต้นที่ต้อมกับผมเนี่ยแหละนะแล้วกับผู้ช่วยอีก 2-3 คน ในยามที่เริ่มต้นต้อมกับผมนี่ไปไหนแต่ไหนในโลกเนี้ย สองคนทำข่าวทำสารคดีไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะไปหลายหลายที่ในโลกแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้จดไม่ค่อย ได้จำถ้าจะถามวันไหนไปไหนไปค้นไดอารี่มันก็ไม่มีนอกจากเช็คกับเลขาผมไม่ค่อยให้ความสำคัญกับตัวเองแต่พอผมมาอ่าน รำลึกถึงชีวิตและการทำงานสารคดีที่มันบุกบั่นเพียงไร หนังสือชื่อโลกสลับสีนี่ผมอ่านมาเกือบ3 ปีแล้วนะอ่านต้นฉบับที่หาลงพิมพ์ไม่ได้อะนะ
โอ
ต้อมก็เขียนไม่มีที่ไหนก็จะพิมพ์ให้โอเคมันเนื่องจากว่าโควิดด้วยอะไรด้วยนะแล้วสารคดีมันขายไม่ดีอยู่แล้วนะครับ
้ ค่ะ
ผมก็อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ เนี่ยอยู่กับมือให้มาผมนี่สำนักพิมพ์สารคดีเขาตกลงพิมพ์ให้แล้วก็จะเริ่มออกขายที่งานมหกรรมหนังสือระดับชาติศูนย์สิริกิติ์วันที่19ตุลาคมก็จะเซ็นลายเซ็นวันที่12ถึง23ใครว่างที่อยู่กรุงเทพก็ไปเดินเล่นแถวนั้นแล้วก็แวะคุยกับสำนักพิมพ์สารคดีแล้วก็คุณต้อมนะชนินทร์ชมาโชติปัจจุบันเขาเป็น นายกสมาคมผู้ผลิตสารคดีในเมืองไทยนะครับแล้วก็ทำงานสารคดีโอ้โหคุณไปดู
เยอะมากทำสารคดีสวยมากเมื่อก่อนพี่ต้อมก็เป็นคนตั้งพาโนรามานะอาจารย์
ก็พอออกจากแปซิฟิกไปเขาไปทำบริษัทพาโนรามาโดคูเมนทรีพาโนรามาเวิลด์ไวด์เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยย้ายที่หาทุน
มา อืม
<laughs> ปัจจุบันไม่ชื่อว่าบริษัทโดคู
ทำสารคดีสวยสวยระดับโลกอะอย่างว่าคุณภาพระดับโลกมาก
มาเป็นงานระดับโลก
ใช่ค่ะใช่เสียดายมากคือถ้าเกิดจะเลิกทำเนี่ยจะเสียดายมากเลย
คือมาตรฐาน คือเขาไม่เลิกอ่ะแต่ว่าอาจจะนานๆจะได้ทุนเต็มที่มาทำอย่างเช่นเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ย แล้วก็พอได้ทุนสัก10
ค่ะ
ล้าน20 ล้านนะครับ ไม่ถึง20 ล้าน10 กว่าล้านมั้งก็ได้แล้วก็ไม่ได้กำไรนะแต่ว่าเอาเงินไปอัดฉีด production การผลิต ถ้าใครอยากจะดูสารคดีงานของชนินที่ยังคงอยู่ในเว็บไซต์ของไทย
ค่ะ
PBS นะครับก็จะเป็นเรื่องตามรอยพระพุทธเจ้า แล้วก็พระไตรปิฎกหรือติปิฎกะนะ อันนี้เป็นระดับนานาชาติเลยเคยเปิดฉายเปิดตัวที่โรงภาพยนตร์ที่สยามพารากอนผมเคยไปร่วมงานนะครับแล้วก็
อืม
เรียกว่าทำแบบมืออาชีพอย่างแท้จริงไม่ว่าจากการเตรียมงานเขียนบทดนตรีประกอบใช้นักทำดนตรีประกอบ <laughs> ฝีมืออาชีพจากฮอลลีวูดเลยนะครับคือลูกชายผมเอง
ค่ะ ไม่แต่เสียดายว่าคนไทยเราไม่ได้มีรสนิยมในการชมสารคดีเท่าไหร่นะคะอาจารย์
ที่จะเล่าเหมือนเชียร์เรื่องนี้ก็คือว่าก็อยากจะให้เห็นว่าถ้าคนรุ่นใหม่อยากจะทำสารคดีนะคุณไปอ่านดูจะพบว่าทำงานคุณภาพระดับโลกเป็นร้อยเรื่องคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักหรือไม่ค่อยได้ดู
ค่ะ
<laughs> ยังไปค้นดูได้นะแต่เอาหนังสือไปอ่านก่อนแล้วจะเข้าใจนะ ว่าชีวิตเนี่ยมันลำบากแต่มันสนุกนะเพราะมันเหมาะสำหรับนักผจญภัย
อืม ค่ะ
แล้วคนที่ครอบครัวหรือชีวิตครอบครัวเนี่ยอยู่ในระดับที่ ไปกลางๆได้ไม่ใช่การแสวงหาความร่ำรวยเราไม่ใช่นายทุนสารคดีแบบ Discovery Channel หรือว่า National Geographic นะครับ เราเป็น จุดเริ่มต้นของพวกเราคนไทย นะถ้าเกิดเด็กหนุ่มสาวที่เรียนนิเทศวารสารหรือมีจิตใจอยากทำภาพยนตร์สารคดีเนี่ยลองไปอ่านดูนะตอนนี้หนังสือยังไม่ได้วางแผงอย่างเป็นทางการมั้งแต่ว่าก็เริ่มอย่างว่าพวกเราก็ได้อ่านบ้างแล้วแต่ผมอ่านตอนที่ยังหาโรงพิมพ์ไม่ได้อ่านต้นฉบับนะ แล้วผมก็เขียนคำนำแล้วเป็นเรื่องจริงที่เกิดกับผมตอนนั้นเนี่ยผมนั่งอ่านไปครึ่งทางแล้วผมน้ำตาไหลผมอยากร้องไห้แต่ว่า มันก็น้ำตาไหลอะ แล้วในบทนำเนี่ยผมเขียนเขาเรียกคำนิยมผมเขียนให้นะครับผมเพราะว่าต้อมกับผมเนี่ยทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันรอนแรมไปต่างประเทศบนบกใต้น้ำอะไร คือทุกหน้าในหนังสือเล่มนี้นะ ผมอ่านแล้วผมเห็นภาพเลย <laughs> ถึงไม่มีภาพประกอบผมก็เห็นเพราะเราส่วนใหญ่เราจะไปด้วยกันนะครับ
อืม
แต่เด็กๆอ่านคืออ่านเรื่องจริงเนี่ยมันเหมือนอ่านนิยายมันเป็นความจริงที่เอามาบรรยายใหม่ด้วยภาษาที่งดงามต้อมเขาจะเขียนภาษาไทยดีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองไปดูนะครับมันเหมือนกับประวัติความยากลำบากและสนุกสนานมันไปด้วยกันถ้าคนหนุ่มสาวจะทำสารคดีก็ต้องตั้งใจไว้ก่อนว่าลำบากนะ
อืมค่ะ
ถ้าจะทำให้ดีนะถ้าทำไม่ดี
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ดีถ้าทำให้ง่ายคนดูเพลินๆหาตังค์ได้ง่ายก็จะเป็นสารคดีเพศนำเที่ยวเดินทางเจาะแจ๊ะเจียวจ้าวสวัสดีค่ะสาวสวยพิธีกรอย่างนี้ฮะ ไม่ได้ว่าอะไรกันนะพวกนี้ไปรอดเพราะคนไทยชอบดูอะไรเพลินๆแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะหาภาพที่มันยากๆต้องเหาะขึ้นไปบนอากาศเมื่อก่อนใช้ฮอไม่มีโดรนสมัยนี้หรอกนะครับ
ไม่มีโดรนค่ะใช่
ลงใต้น้ำอะไรพวกนี้มันก็ลองไปดูนะลองตามไปดูหนังสือชื่อโลก/สลับ/สีเดี๋ยวก็วางแผงแล้วก็ไปซื้อเอาแล้วกันนะครับหรือถ้าจะไปเจอแล้วขอลายเซ็นก็19ตุลาคมศูนย์สิริกิติ์ตอนเย็นนะครับ
อืมค่ะโอ้โหนี่กลายเป็นว่าหนังสือโลก/สลับ/สีนอกจากเป็นเบื้องหลังของ การทำงานสารคดีแล้วนี่อาจจะเป็นประวัติการทำงานย่อๆของอาจารย์สมเกียรติ อ่อนวิมลด้วย
ไม่ใช่แค่ผมพวกเราจะอยู่ในนั้นนะที่จริงแล้วผมอาจจะอยู่ในนั้น
อ๋อ
เป็นระยะระยะนะ
ค่ะ
ทำให้ผมสะเทือนอารมณ์ไงโอ้โห คนอ่านจะไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังระหว่างบรรทัดเนี่ยมันคืออะไรกันนะก็
คือมากไปกว่านั้นใช่ไหมอาจารย์มากกว่าที่พี่ต้อมบรรยายในหนังสือ
มากกว่าฮะเหมือนผมกับต้อมไปตระเวนหาผู้หญิงไทยที่ถูกล่อลวงที่เยอรมันแล้วก็พวกที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตก็ขโมยทั้งกล้องทั้งรถเราไป มันเป็นนิยายเรื่องยาวซึ่งอาจจะไม่อยู่ละเอียดในเรื่องนั้นนะครับพูดง่ายคือคุณพลิกหน้าไหนแล้วก็ถ้าเจอต้อมหรือผมให้เล่ายาวเนี่ยได้เลยนะครับแล้วสนุกสนุกนะลำบากสนุกปางตายก็มีนะครับแต่ว่าเป็นความสุขในชีวิตที่ได้ทำงานที่ตัวเองรักนั่นคือ ชีวิตและงานสารคดี
เรียกว่าต้องรีบไปอ่านหนังสือโลก/สลับ/สีก่อนเพราะว่าในไม่ช้าอาจจะกลายเป็นภาพยนตร์แบบซีรีส์อาจจะเป็นสร้างเป็นละคร
<laughs>
เหมือนหมอระบาดอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์นะเออน่าจะสนุกดีเหมือนกันนะคะอาจารย์แบบ
คงไม่ อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นคนอาจจะไม่ได้ดูชีวิตชีวิตศิริบูรณ์นี่อาจจะดีนะในดูนะครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์ชีวิตโลกสลับสีน่าจะดีกว่าต้องไปบอก พี่สมรักแห่งช่อง3นะคะให้เอาเรื่องโลก/สลับ/สีไปเขียนเป็นซีรีส์ออกช่อง
ไม่แต่เป้าหมายที่เราคุยกันวันนี้ก็คือผมอยากให้คนรุ่นใหม่ที่ทำงานด้านนี้นะครับ create สร้างสรรค์แล้วเกิดอยากจะแบบแหวกแนวออกมา
ตัดสินใจค่ะตรงนี้
ขอลำบาก ไม่ขอสบาย
อืม
แต่ขอให้โลกชื่นชมว่า
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้ทำได้เหรอ
อืมนะเราต้องฝากฝีมือ
ได้ เราก็ไม่ได้อดตายแต่ว่าเราอาจจะไม่มีคฤหาสน์หรือขี่เฟอร์รารี่นะครับ เราก็
ค่ะ
รถเล็กๆเราไปได้
<laughs> แต่เราก็มีผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะอาจารย์
เออ ชีวิตมนุษย์ไม่เหมือนกันหรอกมันก็แล้วแต่ว่าพระเจ้าจะกำหนดให้เราจะไปทางไหน
ค่ะ ใช่ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะอาจารย์ขวาน
โอเคสวัสดีครับดีครับ
ฟังแล้วอยากรีบไปอ่านหนังสือเลยค่ะเอาล่ะติดตามกันได้นะคะงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 28 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 12 ถึง 23 ตุลาคมแล้วก็ไปรับลายเซ็นของพี่ต้อมชนินทร์ธรรมโชติได้นะกับหนังสือโลก/สลับ/สีในวันที่ 19 ตุลาคมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะวันจันทร์กลับมาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์